อันนี้ผมไม่แน่
มีไหมอาจารย์พีทเห็นไหมว่ามีไหมอาจารย์คิดว่ามีไหม
ผมรู้สึกว่ามันไม่เห็นผมเลยบอกว่าจริงๆควรจะมี
อ่า อ่า
นะครับเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยอาจารย์ไมค์นะครับปัญหาเนี่ยเรื่องการที่จะควบคุมเนี่ยผมว่ามันดีแต่คราวนี้บางเรื่องเนี่ยอาจารย์ไมค์เช่นเรื่องของการขอใบอนุญาตเนี่ยผมว่ามันไม่ควรจะทำให้มันยากจนเกินไป
ครับ ครับ
ควรจะมีการตรวจสอบได้ไม่ใช่ทุกวันนี้นะอาจารย์ไมค์จริงๆร้านอาหารหลายร้านเนี่ยมูลค่าไม่ได้อยู่ที่ตัวร้านนะครับ
ครับ
อยู่ที่ตัวใบอนุญาต
ใบอนุญาต
ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นช่องทางในการ หาผลประโยชน์อันอื่นๆผมว่าควรจะมีว่าถ้าต่อไปนี้ร้านไหนเนี่ยมีการตรวจสอบมาตรฐานเข้าหลักเกณฑ์แล้วเปิดในบริเวณนั้นหรือโซนนั้น
ครับ
คุณสามารถได้รับอนุญาตได้เพราะที่ผมทราบต่อให้เป็นโซนนั้นจริงแต่ตอนนี้สมมติว่าถ้าใบอนุญาตเนี่ยมันยังมีอยู่ก็ยังใช้ได้แล้วต่อไปนี้เขาเปลี่ยนโซนแล้วว่าต่อไปโซนนี้เนี่ยไม่ใช่
อืม ครับ ครับ อืม
ไอ้ร้านเดิมก็ยังเปิดได้แต่ร้านที่จะขอเปิดใหม่เปิดไม่ได้
ครับ เปิดไม่ได้
ทั้งที่โซนนั้นเนี่ยเป็นโซน
ทั้งหมดเป็นอย่างนั้นหมดเลย
ทั้งหมด ใช่เลยมีการซื้อขายใบอนุญาตมีอะไรกันผมมองว่า
อืม แพงกลายเป็นว่าใบอนุญาตนี้แพงซะยิ่งกว่าราคาอุปกรณ์ข้าวของต่างๆซะอีก
แพง ใช่นะเพราะว่าจริงๆคือถ้าทำทั้งทีเอาให้มันโปร่งใสทุกเรื่อง
ครับ ครับ
นะไม่ใช่ว่ามาเพิ่มแต่โทษผมคิดว่ามันควรจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการขั้นต้น
คือในข้อกฎหมายเนี่ยนอกจากมีกฎหมายที่ดีแล้วการบังคับใช้ต้องดีด้วยใช่ไหมครับอาจารย์พีท
ครับ ใช่อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับมาข่าวต่อมานะครับ
ใช่
AEC เหมือนกันเช่นกันอาจารย์ไมค์คราวนี้เนี่ยเราเริ่มอินเตอร์มากขึ้นนะครับเมื่ออินเตอร์มากขึ้นสมัยก่อนอาจารย์ไมค์มีเงินเก็บอาจารย์ไมค์ทำเงินมาเนี่ย
ครับ ถ้าส่วนใหญ่ก็คงจะไปฝากในแบงค์ที่เป็นแบงค์ชื่อไทยๆ
ครับ
หรือเป็นแบงค์ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ดีนะครับตอนแรกผมนึกว่าอาจารย์ไมค์บอกจะไปฝังไหใส่ดินเอาไว้ที่บ้าน
โอ้ยอันนั้นคือเมื่อ50ปีก่อนนั้นคุณทวดผมแล้วนะครับ
50 ปีก่อน นะครับดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับก็เลยมีการที่ กองทุนต่างประเทศนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเข้ามา หาลูกค้าที่เมืองไทยเนี่ยมากขึ้นนะครับซึ่งก็มีกองทุนกองทุนหนึ่งนะครับชื่อกองทุน Standard Morgan นะครับ อันนี้ชื่อ
ฟังชื่อแล้วคุ้นนะ
คุ้นนะครับ
คุ้นทั้ง Standard และมอร์แกนเลย
ครับแต่สุดท้ายเนี่ยกองทุนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นกองทุนลวงโลกครับ
นะครับ เอา
ท่านผู้ชมคืออันนี้ไม่ใช่ Standard Charter หรือไม่ใช่ JP Morgan ซึ่งเป็น
อ๋อครับ
สถาบันการเงินระดับโลก
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เลยครับเอาชื่อมา2อันเนี่ยมาผสมกันนะครับ
ครับ
แล้วมีการไปเสนอขายกองทุนนี้นะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรต.หรือคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับอาจารย์หมายเสนอขายโดยบอกว่า กองทุนนี้ประกันเงินต้น
ครับ
ประกันเงินต้นไม่พอบอกอีกได้ผลตอบแทนเดือนละ 5%
โอ้โหเดือนละ 5% แซงปีก็ 60%
เยอะไหมครับ
เยอะมากครับเพราะผมฝากธนาคารนี้ปีหนึ่งได้ประมาณ
เยอะมากครับ
0.75% ฮะ
ครับหรือยัง
นี่ได้ถึง 60% เยอะมากเลย
ถ้าเป็นฝากประจำอาจจะได้ถึง 3% 4% นะครับแต่ปรากฏว่ากองทุนนี้เนี่ยหลอกลวงมาสักพักแล้วครับ
ครับ อืมครับ
จริงๆคดีนี้เนี่ยออกข่าวตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคมแต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย
ครับ
2-3 วันนี้ยังมี ยังมีข่าวอีกอาจารย์ไมค์ยังหลอกลวงไม่หยุด
แสดงว่าเป็นการหลอกต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยหลอกคนที่กรุงเทพไม่ได้คราวนี้ไปถึงนครปฐมครับเมื่อวานเนี่ยมีข่าวที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปร้องเรียนต่อสภ.นครปฐมว่า
ครับ ครับ
มีกองทุนเนี้ยมาเสนอขายมาหลอกนะครับซึ่งมีทั้งข้าราชการนะครับแม่บ้านโอ้โห หลากหลายคนเลยครับ
ครับ
เข้าไปร่วมซื้อนะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นร้อยล้านเป็น190 ล้านแล้วอาจารย์ไม้
อืมครับ
เยอะมากครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ DSI ก็รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษแล้วนะครับดังนั้นถ้าท่านผู้ชมที่เขาคิดว่าโดนหลอกแน่ๆนะครับคือใครเนี่ยไปซื้อกองทุนกับกองทุนนี้เนี่ยนะครับสามารถไปร้องเรียนที่
ครับ
DSI ได้เลย
อันนี้ก็เป็นลักษณะของการฉ้อโกงประชาชน
ครับอันนี้เนี่ยผิดหลายส่วนเลยครับอาจารย์ไมค์ผิดทั้งกฎหมายหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเพราะว่าจริงๆเขาขึ้นเว็บไซต์เนี่ยโอ้โห
ครับ
เป็นแบบว่ามีข้อมูลน่าเชื่อถือกองทุนเปิดที่สวิต
ครับ
เปิดที่อะไรเนี้ยอาจารย์ไมค์ปรากฏว่าผมไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ครับ
มันมาทั้ง AEC ครับมันไปหลอกที่อินโดด้วย
อ๋อครับ
เราไม่ได้โดนหลอกแต่เพียงคนเดียวครับ
ของ
กองทุนนี้เนี่ยมันเข้าขายอินเตอร์เลยไปหลอกทั่วเลย
อินเตอร์ ครับ
เราก็อ้างว่ามีสาขาอยู่20กว่าประเทศ
สงสัยรองรับ AEC เหมือนกัน
รองรับ AEC ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
เราต้องระมัดระวัง
ว่าต่อไปนี้กองทุนต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะผมทำงานสายด้านนี้ผมบอกเลยตรวจสอบง่ายครับตรวจสอบไปที่กลต.เลยนะครับสอบถามที่กลต.ว่ากองทุนนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า
มีเว็บไซต์อะไรไหมอาจารย์พีทอันนี้
กลต.นะครับเข้าไปที่ sec.or.th นะครับอันนี้ก็คือเข้าไปดูเลยที่คณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ครับ
จะมีชื่อกองทุนทั้งหมดในประเทศไทย นะครับจำไว้นะครับท่านผู้ชมกองทุนที่ขายในประเทศไทยทั้งหมดต้องเสนอผ่านกลต.ก่อนกลต.ต้องตรวจสอบก่อน
ก็แสดงว่าถ้าเกิดมีใครเสนอมาเราได้ชื่อกองทุนนั้นแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ไปเข้าเว็บไซต์กลต.เช็คดูก่อนว่ามีไหม
ตรวจสอบได้
ตรวจสอบก่อนเลย
ครับ
นะจะได้ไม่ถูกหลอก
นะครับ
นะครับ
อันสุดท้ายเป็นการหลอกอีกครับวันนี้มีการหลอกเยอะเลยครับอันนี้เป็นการหลอกระดับโลกเลยครับอาจารย์ไมค์
ครับข่าวต่างประเทศใช่ไหมครับอาจารย์พีทอันนี้
ข่าวต่างประเทศครับ
ครับ
อาจารย์ไมค์รู้จักโดนัลด์ทรัมป์ไหมครับ
ได้ยินชื่อคุ้นๆนะอาจารย์พีทนะ
ก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ของอเมริกานะครับนักธุรกิจใหญ่คนนี้เนี่ยก็ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่ออสังหานะครับเป็นเจ้าของกองประกวด
ครับ
Miss USA หรือ Miss ของต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับก็บอกว่าเป็นผู้ชายที่สาวๆใฝ่ฝันเขาบอกมีเป็นฮาเลมเลย
ครับ ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ เขาแต่งหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งผมเคยได้อ่านแวบๆนะครับชื่อ Think Big Kick Ass นะครับก็คือบอกคิดให้ใหญ่กับโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาคิดใหญ่จริงครับคราวนี้เขาก็เลยเปิดมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
Trump University
อืม
นะครับอาจารย์หมาย
ครับ
คือเป็นมหาวิทยาลัยที่นะครับจะได้เรียนกับ โดนัลด์ทรัมป์หลายคนก็ใฝ่ฝัน
ก็ได้เรียนกับคนดังว่างั้นเถอะ
เรียนคนดังนะครับมีการสัญญาว่าเฮ้ยมาเรียนแล้วรวยขึ้น
ครับ
เขาบอกโดนัลด์ทรัมป์รวยมากดังนั้นมาเรียนกับเขาเนี่ยรวยขึ้นแน่นอน เท่านั้นไม่พอครับบอก
แล้วคือค่อยเรียนฟรีไหมครับอาจารย์พีทอันนี้
ไม่ฟรีครับอาจารย์มาย
อ๋อครับนึกว่าให้เรียนฟรี
เก็บค่าเทอมเนี่ยประมาณเทอมละ1 ล้านบาทค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณปีละ1 ล้านบาท
ปีละล้านเองนะฮะ
ปีละล้านเองครับ
เก็บค่าใช้จ่ายแพงนี่ผมว่าคนที่รวยเนี่ยคงไม่ใช่คนเรียนแล้วล่ะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเป็น คุณ
โดนัลด์ทรัมป์
โดนัลด์ทรัมป์นี่แหละ
ครับสรุปสุดท้ายนะครับมหาลัยนี้สุดท้ายก็เลยโดนนะครับอัยการนะครับของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับฟ้องครับบอกว่าโฆษณาเกินจริงนะครับเพราะหนึ่งคือเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับ
ครับ
ชักจูงให้มาโดยมีการบอกว่าถ้าคุณมาเรียนนะผมจะสอนเคล็ดลับธุรกิจให้นะครับมีคนเนี่ยสมัครเรียนไปประมาณ 5,000 คนนะครับจ่ายค่าหน่วยกิตรวมไปแล้วกว่า 40 ล้านดอลลาร์ นะครับเว็บไซต์เนี่ยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็น่าเชื่อถือมากบอกถ้ามาเรียนเนี่ยมีโอกาสได้เจอตัวจริง มีโอกาสได้ฝึกงานกับโดนัลด์ทรัมป์โอ้โห เด็กหลายคนใฝ่ฝันครับ
ครับ
ปรากฏว่า ไม่ได้เจอเลย
อืม
นะครับไม่ได้เจอไม่พอ
กลายเป็นมหาลัยที่ไม่มีใบอนุญาตด้วย
ครับผม
แย่เลยครับ
นะครับสุดท้ายเนี่ยรัฐอัยการสูงสุดรัฐนิวยอร์กก็เลยเห็นคิดว่าเป็นการละเมิดสิทธิของผู้บริโภคนะครับเป็นการเอาเปรียบมากจนเกินไปนะครับก็เลยเห็นสมควรให้มีการฟ้องคดีในคดีนี้นั่นเอง
อืม ในประเทศเราผมก็เคยได้ยินคล้ายๆอย่างนี้นะ
ครับ
เรียนบางวิชา
ครับ
แล้วปรากฏว่าเรียนแล้วรวยขึ้นเขาบอกอย่างเงี้ย
ใครรวยครับอาจารย์ไม้
ผมยังไม่ทราบเลยครับ
อันนี้ก็ต้องมั่นใจหน่อยนะว่าจะตรวจสอบมหาลัยของเราเนี่ยก็มีหลายที่นะครับ
ครับ ครับ
เนาะอันนี้ก็ต้องท่านผู้ชมก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าของเรามีอันไหนที่โฆษณาเกินจริงไหมนะครับ
ครับ
นะนะครับท่านผู้ชมนะครับที่มีข้อสงสัยทางด้านกฎหมายนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 02 338 3837 ถึง 9 ครับ มีสายแล้วครับอาจารย์ไม้สวัสดีครับคุณวิชาครับ
ครับ
ครับผม
ครับคุณวิชาจากกำแพงเพชรนะครับ
ครับผม
ครับมีเรื่องอะไรครับเชิญครับ
คือผมค้ำประกันรถให้พี่ชายกับพี่สะใภ้อะนะ
ครับ
ก็ รวมระยะเวลามันก็10 กว่าปีแล้วแต่ตอนนี้คือเขาเลิกกันนะ
ครับ
เขาต่างคนต่างอยู่นะแต่เสร็จแล้วตอนนี้รถเขาคืนให้ ทีนี้รถเขาไปขายต่อ ขายต่อให้เจ้านึงทีนี้เจ้าก็ไปอีกเจ้านึงก็เอาไปใช้ก็กี่เดือนผมก็ไม่ทราบนะทีนี้เขาก็เอารถไปคืนกับบริษัท
ครับ ครับ
ทีนี้ผมเพิ่งจะมารู้ว่าคือมีหนังสือมาหาผมว่า มียอดค้างชำระอยู่ เงินอยู่ประมาณ90,000ยอดแรกอะนะ
ครับ
มาครั้งแรกประมาณ90,000ทีนี้ผมก็บอกกับ ทางพี่ชายกับพี่สะใภ้ว่าเขารู้เห็นเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเขาก็มีมาอย่างนี้แหละเขาว่าอย่างนี้พอรถเขาขายคืนไปแล้วเขาก็ขายไปแล้วอะไรเงี้ยรถนะ
ครับ
แต่ทีนี้มันก็มีมาเรื่อยๆครับมีหนังสือมาหาผมเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยยอดเงินมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับ
ไปบอกเขาผมก็ไปพูดให้เขาฟังเวลามีหนังสือมาผมก็เอาให้เขาอะไรเงี้ย เขาก็บอกไม่เป็นไรเขายังอยู่ไม่ต้องกลัวเขาว่างี้นะ
ครับ
ผมก็ทุกข์ใจครับตอนบัดเนี้ยเงินมันก็130,000ไปแล้วครับ
ครับ
ผมก็จะทำยังไงครับ
แล้ว เนี่ยลองถามพี่ชายหรือพี่สะใภ้ไหมครับว่ามีหนังสือถึงพี่ชายพี่สะใภ้ด้วยไหมน่าจะมีถึงด้วยไหมครับอันนี้
มันมีมาหาผมก็เอาให้เขาอย่างเงี้ยคือเขาก็รับรู้นะเขาก็รู้นะ
ครับ
แต่คือเขาก็ไม่ไปคุยไปอะไรกับเขาเนี่ยว่าจะ ยอมใช้หรืออะไรยังไงเขาก็ไม่คุยนะ
คราวนี้หนังสือที่มานี่คือเป็นหนังสือจากแบบสำนักงานทนายความใช่ไหมครับไม่ใช่จากศาลใช่ไหมครับ
ครับ ครับหนังสือจากทนายความนะครับ
ครับครับ โอเคแสดงว่าตอนที่ขายเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งเปลี่ยนชื่อในไฟแนนซ์นะผมว่าใช่ไหม
คงจะอย่างนั้นผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ครับ
ครับ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ชื่อของพี่ชายกับพี่สะใภ้เนี่ยยังเป็น คนที่ทำการยืมก็คือทำสัญญาเช่าซื้อกับตัวไฟแนนซ์นั้นอยู่
แต่ชื่อเจ้าของรถคือเป็นพี่สะใภ้
ครับ
ครับครับ
โอเค
ผมครับ
อาจารย์พี่แนะนำเลยแล้วกันเกี่ยวกับเรื่อง
นะครับ
ไฟแนนซ์
อันนี้งั้นก็
ฮะ
ถ้าถามผมนะครับก็คือต้องให้ไปคุยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
ทางพี่ชายคุณเนี่ยไม่ไปเนี่ยจริงๆคือทางธนาคารหรือทางไฟแนนซ์เนี่ยนะครับบริษัทที่ปล่อยเงินเนี่ยเขาก็ไม่รับรู้นะครับเพราะว่าตอนที่เขาขายต่อไปเนี่ยแต่ว่าเงินเนี่ยเขาได้ส่งไปจนครบแล้วหรือยังหรือคนที่ซื้อต่อไปจากพี่ชายคุณเนี่ยนะครับเขาเอาไปส่งเนี่ยครบแล้วหรือยังมันมีหนี้ขาดอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
ครับมันก็คงไม่ครบเพราะไม่งั้นเขาคงไม่มีหนังสือมาหรอกครับ
จริงๆคือ ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ไปคุยคุณก็เฉยๆไปอะครับ
ต้องรอฟ้องครับถ้างั้น
ต้องรอฟ้องอะครับเพราะไปตอนนี้เนี่ยคุณก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะจริงๆคุณเป็นผู้ค้ำอยู่เฉย
ไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมฮะ
ๆครับเพราะถ้าคุณไปตอนนี้เขาก็จะบอกให้คุณจ่ายอะครับ
ครับผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับ
ครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกครับถ้าเขาฟ้องยังเขาต้องฟ้องพี่คุณกับพี่สะใภ้คุณก่อน
ครับ
นะครับ
หรือไม่ก็ฟ้องรวมกัน
หรือไม่เขาก็ฟ้องรวมกัน
เขา
นะครับ
ทุกครั้งที่มีหนังสือมาเขาก็ผมบอกเขาก็เหมือนแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเนาะแบบ
ครับ
ครับ
การแบบไม่พอใจนี่เขาบอกว่ากูยังอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยแต่พูดถึงถ้าเกิดเขาตายไปล้มหายตายจากกันไปสองคนแล้วคือเรื่องมันก็ไม่จบใช่ไหม
ครับ
ไม่จบ
ครับไม่จบครับ
ไม่จบครับ
ครับนั่นแหละเนี่ยผมก็ตรงนี้ฮะ
จริงๆก็มีวิธีหนึ่งนะถ้ามีวิธีหนึ่งจริงๆแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากไปนั่นนะจริงๆคือจะให้ส่งหนังสือไปบอกเลิกว่าเราเนี่ยเลิกไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันให้แล้ว นะครับจริงๆก็คือเราทำจดหมายเนี่ยแจ้งไปที่นั่นได้เลยเนื่องจากว่าพี่ของคุณเนี่ยนะครับได้ขายไปให้ใครเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยแล้วก็คุณเลยบอกว่าเราเนี่ยนะครับไม่ขอเป็นผู้ค้ำประกันที่อีกต่อไปนับตั้งแต่วันที่เขาขายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆคือทำตัวนั้นไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปลงบันทึกหลักฐานไว้เป็นหลักฐานนะลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเก็บเอาไว้วันหนึ่งกรณีพี่คุณเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคุณก็บอกเลยว่าเอ้ยจริงๆผมยกเลิกการค้ำประกันไปแล้ว นะครับ
เราพูดไปอย่างนั้นใช่ไหม
ครับหมายถึงว่าไม่ต้องพูดนะหมายถึงว่าทำจดหมายแจ้งไปที่ไอตัวบริษัทไฟแนนซ์หรือหน่วยงานที่ส่งจดหมายมาถึงคุณเนี่ยคุณก็ส่งจดหมายตอบเขากลับเข้าไป
เรามีเราเขียนหนังสือไปใช่ไหม
ใช่ นะครับเขียนหนังสือแล้วก็ลงทะเบียนจดหมายก็ลงทะเบียนตอบรับนิดนึงอะว่าโอเคว่าเราเนี่ยตามที่คุณได้ส่งมาเนี่ยเราขอแจ้งว่าเนี่ยเนื่องจากรถคันนี้เนี่ยได้ขายไปแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเราเนี่ยขอไม่ค้ำประกันความรับผิดตรงนี้
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำยังไงนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเงียบไปเลย
เนี่ย
นะ
อืม
นะก็ทำได้2อย่างอะลองดูแล้วกันนะครับ
ขายบ้านขายช่องหนีไปเลยเปลี่ยนที่อยู่ไปเลยอย่างนั้น
<laughs> อย่าเลยครับถึงขายไปเขาก็ตามได้ครับ
อันนั้นมันก็ตามได้ครับเขาตามได้
เหรอ
นะครับ
ครับเขาตามได้ครับ
นะเงินไม่ได้เยอะอะไรไม่ต้องหนีไปไหนหรอกนะเพราะว่าถึงยังไง
ไม่ต้องหนีหรอกครับ นะ
ก็สำหรับคนไม่มีมันก็เยอะครับ
คนที่จะต้องจ่ายคนแรกก็คือพี่สาวกับไอ้พี่สะใภ้กับพี่ชายคุณอ่ะ
ใช่เขาต้องไปเก็บที่2คนนั้นก่อนครับ
ใช่ก่อนเลย
คือดูแล้วเขาคงจะไม่ใช้เขาคิดว่ารถเนี่ยมันคืนบริษัทไปแล้วแล้วเขาไปขายอีต่อไปแล้วอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ราคาตามที่กำหนดเลย
และตอนนั้นคือขายคืนบริษัทเลยครับ
เขาเอาไปคืนเขาเอาไปขายต่ออีกคนนึงอีกคนเอาไปใช้กี่เดือนไม่รู้แล้วทีนี้เขาก็ไปคืนบริษัทอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
แล้วรถแล้วทางบริษัทเขาเอารถขายไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็ไม่เป็นไรนั่นแหละครับก็รอกระบวนการเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาตัดสินใจเองว่าเขาจะฟ้องไม่ฟ้อง
ครับ
นะครับไม่ต้องกังวลใจนะคุณวิชานะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับโอเคครับนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาข้อกฎหมายนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกับพวกเรานะครับในเบรกที่2ได้นะครับที่เบอร์ 02 338 3837 9 นะครับเดี๋ยวพบกันในเบรกที่2ครับ